สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ นี่เอ๊ะทำไมเราใส่เสื้อเหมือนกันเลยพี่เอใส่เสื้อ รัฐ50 รัฐของอเมริกาเห็นไหมนี่เสื้อพี่เอ เป็น50 รัฐของอเมริกาส่วนพี่โต้งนี่ ใส่ธงชาติอเมริกันมาเลยนะคะ วันนี้นะ เป็นตรุษจีนใช่ไหมคะ
ก็อยู่ในช่วงตรุษจีน
ช่วงตรุษจีนเราจะพูดตรุษจีนว่าอะไรซินเจียยู่อีซินนี้หัวชัยพี่โต้งอวยพรน้องๆครอบครัวอีเบหน่อยค่ะ
ยู่อีซินนี้หัวใช ก็ขอให้เฮงเฮง
มียอดคัชชิงคัชชิงเข้ามาทุกวันนะคะ
ดังกริ้งกรังกริ้งกรังทุกวัน
ดังกิ้งกลางกิ้งกลางทุกวัน พี่เอกับพี่โต้งนะคะ ก็ กำลังมานั่งรอทานข้าวที่โมโม่พาราไดซ์นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูร้านนะ นี่ ร้านเป็นแบบนี้ นั่งรออยู่ แล้วก็เรามานั่งรอ จิบชาอยู่ตรงนี้ บรรยากาศร้านแบบนี้นะคะ นี่ ร้านชาร้านชา เพกับพี่โต้งมานั่งทานชา รอชาหน้าร้านโมโม่แบบนี้นะคะ มีคำถามค่ะพี่โต้ง น้องก็ถามว่า ทำยังไงให้ชีวิตเราครองรักครองเรือนได้ยาวๆคะ
เข้าใจ
1เข้าใจ เอา3ข้อ
ยอมรับ
2ยอมรับ 3
มีสเปซ
อ๋อมีสเปซ อ๋อ ไหนขยายความหน่อยค่ะ พูดเสียงดังนิดนึง
ก็ตามตรงตามนั่นแหละ
ตามนั้นแหละ ก็คือว่าต้องมีความเข้าใจ ซึ่งกันและกันนะคะ เข้าใจว่า อีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องการอะไรไหม
อืมเข้าใจกันอ่ะมันต้องเข้าใจกัน
มีความเข้าอกเข้าใจกันใน พี่เอเชื่อว่าคนที่เขาเป็นครอบครัวกันนะคะ เราถูกการเลี้ยงดูมาที่ต่างกันต่างครอบครัว พี่โต้งเนี่ยเขาถูกเลี้ยงดูมาอยู่ที่บ้านที่ลำปางพี่เอก็ถูกคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูมาจากเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ที่จังหวัดสงขลาเงี้ยเราต่างคนต่างถูกการเลี้ยงดูมาคนละแบบอะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีแล้วอยู่กันได้ปีนี้ปีที่เท่าไหร่คะ23 ครบรอบเข้าสู่ปีที่ 23 นะคะ แล้วก็พี่เอกับพี่โต้งเนี่ยก็แต่งงานกันเมื่อวันที่ 9 กุมภาที่ผ่านมานะคะ ก็ Happy Wedding Anniversary มานะคะ ฉะนั้นมีน้องหลายๆคนถามเข้ามาว่าพี่เอกับพี่โต้งทะเลาะกันบ้างไหม
เรื่องปกติ
อยู่ เป็นเรื่องพี่โต้งก็บอกแล้วเป็นเรื่องปกติมาก คนที่ชอบทำให้พี่เอโมโหเนี่ยคือคนนี้ค่ะน้องๆ นี่ ทำไมถึงชอบทำให้เอโมโหคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาตอบคำถามก่อน 1 พี่โต้งบอกแล้วต้องมีความเข้าใจนะคะ เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งให้มากๆอ่ะ 2 อะไรแล้วนะคะ
ยอมรับ
ยอมรับในความเป็นตัวตนของเขาอะแต่ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนเขานะ พี่เอต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนนะคะ พี่เออะคิดว่านิสัยบางอย่างของพี่โต้งอะพี่เอไม่ชอบเลย แล้วก็คิดว่าจะเปลี่ยนพี่โต้งนะคะ เปลี่ยนพี่โต้ง เช่น ห้ามดื่มเหล้าดูดบุหรี่เที่ยวกลางคืน อะไรแบบเนี้ย พี่เอไม่ชอบเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาอะแต่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น แล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนตัวเขาเองเขาจะรู้เองว่าสูบบุหรี่ไม่ดีกับสุขภาพนะ เดี๋ยวเขาจะเลิกสูบเองจริงไหมคะ <laughs> เขาแอบยิ้มค่ะ อย่างเช่นดื่มเหล้าเนี่ยมันไม่ดีเลย เดี๋ยวเขาก็จะดื่มให้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาอะแต่เรายอมรับในสิ่งที่เขาเป็น สุดท้ายข้อที่3นะคะก็คือ
มีสเปซ
ใช่แล้วมีสเปซก็คือพี่เอกับพี่โต้งเนี่ยเราจะอิสระกันมาก พี่โต้งก็จะมีโลกส่วนตัวของพี่โต้ง พี่เอก็จะมีโลกส่วนตัวของพี่เอ พี่โต้งเนี่ยชอบฟังเพลง ชอบดูหนังนะคะ เขาก็จะสะสมเพลงแผ่นเสียง เครื่องเสียงสะสมแผ่นหนัง อันนี้คือความชอบของพี่โต้ง ส่วนของพี่เออ่ะชอบอ่านหนังสือ ฉะนั้นพี่เอก็จะอ่านหนังสือ ซื้อหนังสือ เก็บหนังสือ ฉะนั้นเราสองคนในบ้านในคอนโดของเราเนี่ยก็จะมีมุมที่แยกออกจากกันเลยนะคะ ก็คือนั้นมุมของพี่โต้งนี่มุมของพี่เออยู่กันคนละห้องอ่ะ ก็คือมีมุมมีความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันให้เกียรติกันเข้าใจกัน แล้วก็ปรับชีวิตเข้าหากันนะคะ แล้วพี่เอก็มั่นใจว่าเราก็จะมีความสุข แบบที่สุดท้ายเราก็จะจูนกันติดอะค่ะ จูนกันติดแล้วเราก็จะอยู่กันยืนยาวนะคะพี่เอกับพี่โต้งเนี่ย ครบรอบกันหลายปีเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขร้านโทรมาตามพี่เอแล้วโมโม่โทรมาตามแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่านะคะ น้ำซุปมาแล้วนะคะ อันนี้พี่เอพาพี่โต้งมากินอันนี้ค่ะ ว้าวอัน นี่เนื้อเป็ดค่ะ อันนี้หมูสามชั้น หมูสามชั้นมีสองขา แล้วก็อันนี้คือเนื้อนะคะ มีเนื้อมีสองแบบ มีเนื้อออสเตรเลียกับเนื้อ USA นี่ใส่เนื้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เอจะทำไข่ดอง เดี๋ยวพี่เอจะทำไข่ดองนะคะ เราทำไข่ดอง โอเค เดี๋ยวเราทำไข่ดองกันนะคะ ดองไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ วางเลยครับ
ไข่ดองสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินมากๆ